พลแสนเอกเมืองนนท์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณสองอาทิตย์กับสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พยาบาลโภชนาครับ
อ๋ออยู่ที่โคราชเลย
ครับ
มีใครเป็นกู้ป้ากู้ซ้อมบ้างที่นั่น
เสือภูมิครับ
แล้วก็พวกเพื่อนๆในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบสี่ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยห้าสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณสี่สิบ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ
ขุนเดช
เออเคยเจอกันยัง
เคยครับ
เคยเจอกันมากี่ครั้งนะ
ประมาณสี่ครับ
สี่ครั้งนี่คือครั้งที่ห้า
ครับ
สี่ครั้งนั่นเราแพ้เขาสาม
ใช่ครับ
ชนะเขาครั้งเดียวเอง
ใช่ครับ
อืมแล้วครั้งนี้ครั้งที่ห้าเราจะวางเกมวางแผนไง
ก็บังตีนแล้วจับในเร็วๆครับ
อืมแต่วันนี้ต้องเอาชัยนะกลับบ้างนะโอ้โหไม่ใช่แพ้หมดเลยตายเลยเนาะ
ครับ
ซ้อมมาก็เหนื่อยแล้วใช่ป่ะอืม วันนี้ต้องจับให้อยู่เอาคืนให้ได้
ครับ
แล้ว นี่เราลดอีกเท่าไหร่
อีกสองขีดครับ
อีกสองขีดวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่กี่กิโล
สามเจ็ดครับ
สามเจ็ดแล้วทุกครั้งที่ต่อยนั่นเราต่อยกันกี่กิโล
ครับ สามสิบเจ็ดครับ
สามเจ็ดอ๋อทั้งนั้นเลยนะก็วันนี้ต้องเอาคืนแล้วนะ
ครับ
ไฟนี้เราคุมคุมมามากี่กิโล
ประมาณสามเก้าสามแปดจุดสามเก้า
ไม่ถ้าคุมคุมมามากี่กิโล กี่กิโลสองโล
ประมาณโลกับสองโลครับ
อ๋อเกือบสองโลได้เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟแล้วครับประมาณ
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบไฟต์ครับ
อ่าเราคนจังหวัด
โคราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้พลแสนเอกเมืองนนท์ด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ต้องเอาชัยนะกลับแล้วนะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายอืม